นี่นครทัพ
เขาจะให้ใครมาบริหาร ถามอาจารย์ประโมทถามพิภพธงชัยดิ จะให้ใครมาบริหารตอนนี้ใครตัวมีตัวกล่าวมาดูที่ กูจะต้องมีตัวสำรองในใจแล้ว ว่าใครอ่ะ ถ้าไม่ใช่ พลเอกประยุทธ์อ่ะ
ว่า
เทคโนแครตสมคิดเหรอ
<laughs> เขาอยู่
มีสมคิดมีใครอีกอ่ะ
แต่มันไม่ค่อยเด่นนะ
มีอะไรนะ หมออะไร
ดรอาทิตย์ กรนะฮะ
ไม่ใช่นะ เป็นไม่ได้นะเป็นองคมนตรีอ่ะต้องพุทธ แล้วก็นึกแล้วก็เนาะคนเรา
เยอะ
เอาอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายก เขาคิดยังไงอ่ะเรานึกว่าเอ๊ะใครเขาคิดยังไง ให้อุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกอะไรเด็ก
เขาบอกว่า
ว่าฟันน้ำนมยังไม่ทันจะหมดเลยเนี่ยมาเป็น
ขึ้น YouTube
คือจะดูทั้งวัยวุฒิมีทั้งคุณวุฒิมีทั้งประสบการณ์มีทั้งมันไม่มีอะไรเลยเขาคิดยังไงว่าจะดันอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกอ่ะ
ไม่ ได้เลย ขนาดยิ่งลักษณ์ยังเป็นได้บอกคนอื่นเป็นได้หมดแหละ
เปล่านายกยิ่งลักษณ์เขายังบริหารงานของเขามาตั้งอายุ40กว่าแล้วจะ50แล้วตอนเขาจะเป็นอ่ะ เขาก็ยังได้ดำเนินงานผ่านกิจการมาจบปริญญาโทอุ๊งอิ๊งเนี่ยปริญญาตรีก็เกือบตายต้องโกงเขาถึงเขาได้ปริญญาตรีอ่ะ มันคนมันฝีมือเขามีอยู่ยิ่งลักษณ์เพราะเขามีฝีมืออยู่เขา พอได้ เรียนจบเมืองนอกเมืองนาอุ๊งอิ๊งนะโถเมืองไทยนี่ก็ต้องมาโกงเขาอยู่เนี่ย กว่าจะได้ปริญญาตรี มันคนละระดับอ่ะ แล้วมันก็ยังโอ้โห มาอวยกันเข้าไป
ได้
อวยกันเข้าไปได้ยังไง
นั่นแหละ
เรายังนึกไม่ออก
ที่สุดว่าไม่ได้
มันแสดงว่ามันตกอยู่ใต้อิทธิพลทักษิณจริงๆเลย
บอกให้นายใหญ่บอก
นะ
นั่นครับ
เขาเขาจบโทด้าน International Hotel Management นะคะ
นี่
อ๋ออุ๊งอิ๊งเหรอ
เงินครบจบแน่
โทรเหรอ
ค่ะโทการโรงแรม
การโรงแรม
ของประเทศอะไร
Hotel
ได้
Management
พวกเรียนครบจบแน่เลย
ประเทศอะไรประเทศอะไร
เงินครบเงินจ่ายครบจบ
อังกฤษค่ะอังกฤษ
อ๋อจบอังกฤษด้วยเหรอ
ค่ะ
หาอะไรอะไร ไม่รู้
Surrey อะไร University ประเทศอังกฤษ
มีเยอะ
แต่
ไม่ค่อยได้ยินค่ะ
มหาลัยอเมริกามีเยอะแยะ
มหาลัยแบบ
จบ อะไร
มาอะไรข้าง มาแต่ห้องแถว
ต้อง
ไม่ชอบประยุทธ์นะ คืออันนี้อาตมามองว่านะ มองว่า พวกคนไทยพวกนี้ที่ มี วุฒิเนี่ย มีความรู้มีอะไรอยู่ในมีกู๊ดวินมี favorite อยู่ทางสังคมนี่นะ มันจะมี อัตตามานะ มันจะมีอัตตามานะ ถือว่าเราก็เป็นคนมีค่า อยู่ในสังคมเป็นคนมีเสียงอยู่ในสังคม เพราะฉะนั้น มันก็มีความหยิ่งในตัวเองมันก็มีความถือดีในตัวเองมีอัตตามานะในตัวเอง มันก็มีริษยา ลึกๆมีริษยา นายก อย่างนายกประยุทธ์นี่เอ้เขาทำดีๆนะ ยิ่งได้ดีก็ยิ่งริษยา โอ้ยยาวนาน8 ปีแล้วนะ ยิ่งริษยานี่คือตัวหลักที่เขามองไม่ออก เขาไม่รู้ตัวกัน
อืม
ก็แสดงออกโดยไม่รู้ตัว
อิจฉาริษยา
ริษยาไม่ว่าไปพืชมงคลไม่ว่าใครต่อใคร ริษยา ตั้งแต่ที่เขาน่าจะส่งเสริม
เออ
เขาน่าจะสนับสนุน
มันเป็นกิเลสไม่รู้ตัว
แต่ริษยา พอเขาเองเขาก็เป็นคน มีเฟเวอริตในสังคมคนหนึ่งเหมือนกันอะไร ไม่ใช่คนไม่ไร้ความรู้ไร้ ความนับถือของสังคมอะไร เพราะฉะนั้นเขาจะไป ยอมง่ายๆไม่ได้เขาก็ต้องยกฐานะของเขาขึ้นมาว่า ไม่ยี่เจยหรอกว่าแค่นี้ ว่าเป็นก็ได้อะไร
อืม
ว่าเป็นดีกว่าอะไร
ขนาดยิ่งลักษณ์ยังเป็นได้
มันมี อัตตามานะชนิดที่เรียกว่ามันมีถือตัวถือตนถือดีของตัวเอง ซับซ้อนพวกนี้มันไม่รู้ตัวหรอกเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาแสดงอะไรออกมา แต่อาตมามองชี้ให้เห็น ว่ามันเป็นธาตุจิตตัวเนี้ย กิเลสตัวเนี้ย เขาไม่รู้หรอกกิเลสพวกนี้ มันซับซ้อน มันยกตัวยกตนโดยที่เรียกว่า มันเกิดความริษยาครับ
เลย ทำมาเยอะแยะ
ทั้งๆที่เยอะแยะเขา ความดีเขาทำ
เนี่ยไม่แย่งอะไร
แล้วทำจริงๆเลยนะเป็นปรากฏการณ์เป็นหลักฐานเป็นอะไรชัดๆเลยเนี่ย list มาโอ้โห ดร.อานนท์ list มาตั้ง60กว่ารายการ โอ้โห
บอกไม่รู้
แล้วคนอื่นก็ list มาตั้งอะไร
เพิ่มเรื่อย
ดร.แต่ลง list มา10ข้อ
เอาเรื่องไม่โกงนี่ก็ชัดๆอยู่แล้ว
ซึ่งหาคนขนาดนี้หายากคุณจะไปหาได้ง่ายๆที่ไหนคนที่มาบริหารขนาดนี้ โกงไม่โกงแล้วก็ทำงานซอกๆโดนด่าด่าเช้าด่าเย็นด่ากลางวัน
โดนด่าก็ไม่ว่าอะไร
ๆแต่ไม่ได้ว่าอะไร
ก็ไม่ว่าอะไรเขาก็รู้ดีว่ามันก็ต้องด่าแหละ คนมันจะด่า
มันจะหาจับผิด ได้ยากขึ้นเรื่อยๆอ่ะอยู่ไปอยู่ไปเอ๊ะ แต่ก่อนยังหาว่าฉุนเฉียวด่านักข่าวอะไรตอนหลังบอกเออหาเรื่อง
เดี๋ยวนี้ก็เลยปรับตัวดีซะอีกประยุทธ์
ว่าไม่ได้
ได้ปรับตัวเองอ่ะพัฒนาตัวเองสัลเลขธรรม ได้ขัดเกลาตัวเองไปเจริญขึ้นตั้งเยอะ
มันก็มีสัมมาทิฏฐิสองที่รับฟังข้อบกพร่องตัวเองว่าเราก็สั่งอยู่
ยิ่งมองในแง่นี้แล้วยิ่งเห็นชัดว่าโอ้โห คนไทยเนี่ยทำไมมันโง่ไม่รู้จักคนดี เหมือนน่ะเหมือนเราแหละเขาก็มองไม่ออก เขามองไม่ออกว่าโพธิรักษ์เป็นคนดีก็มองไม่ออกคนไทยทำไมมันโง่ไม่รู้จักคนดี
ชีวิตเป็น
อ๋อหัวหน้าปฏิวัติแล้วตัวเองก็เป็นนายกเอามาเป็นนายกแล้วไง
แล้วตัวเอง
ก็ประยุทธ์ก็มาเป็นนายกไง
ใช่
ใช่สมัยสองในการเลือกตั้ง เขาก็ยังไม่ยอมรับอยู่นั่นเองอ่ะ ขนาดสมัยสองก็ได้รับเลือกตั้งแล้วอ่ะ สภาโหวตแล้วก็ได้คะแนนเสียงชนะธนาธร ทำไมอ่ะยังไม่ยอมรับอีก ก็ยังบอกว่าเป็นเผด็จการหัวหน้าปฏิวัติอยู่อีก ก็เป็นนายกที่ ถูกต้องตามหลักเกณฑ์กฎหมายเพียบพร้อม ตลกเนาะ อยู่กันอย่างชาวอโศกนี่แหละสบายสบาย สบายทั้งแบบเบิร์ดสบายทั้งแบบอุดม
ใครก็รู้นะคะว่าเราสบายแต่เขาก็ทำตามเราไม่ได้
ใช่อันนี้มันยากทำตามไม่ได้ สบายเขาเห็นองุ่นอร่อยแต่มันองุ่นเปรี้ยวกินไม่ได้ <laughs> เอาไม่ได้เป็นหมา <laughs> เป็นหมา เห็นองุ่นก็อยากกินแต่กินไม่ได้ ก็เลยบอกเอ้ยองุ่นมันเปรี้ยว <laughs> หมาหน้าโง่ไปกินองุ่นเปรี้ยวอยู่ได้